Welcome to พัทยานะคะ วันนี้เราจะมาลงเรือกัน พร้อมได้ผิวสีแทนไหมคะชิลลี่ ว้าว มีแอร์เย็นมากเลย มีสี่ห้องนอนเลยนะ ว้าว ชิลินนอนไหมคะ อ้ายลูกหมูมาแล้ว daddy โอ้ยน่ารักจังเลย
เอาอีกตัวนึงขึ้นมาด้วยไหม
ไอ้โอ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องอุ้มมา
อุ้ยเขาฉี่ ฉี่แล้วจ้า
ไอ้ยตายละ
ฉี่แล้วจ้า สวัสดีค่ะ Welcome to พัทยานะคะ วันนี้เราจะมาลงเรือกัน ตรวจอุณหภูมิก่อน
ครับสามสิบหกจุดสี่ครับ
สามสิบหกจุดสี่ อยู่ที่ท่าเรือนะคะ แดดดีมากเลยอะตอนแรกแม่กลัวว่าแบบจะมีพายุหรือเปล่า แต่เปล่าเลยค่ะดู ดูความสดใส วันนี้พร้อม พร้อมได้ผิวสีแทนไหมคะชิลลี่ เป็นชิลิน first time ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอ
ชิลิน first time ได้ลงเรือยอชต์นะ
ไม่ใช่เขาเคยเหรอ
เคยลงตอนเด็กๆใช่ไหม แต่ไม่ใช่เรือยอชต์ใหญ่ขนาดนี้ วันนี้เราจองเป็นเรือยอชต์ใหญ่เลยนะ วันนี้เราไปกับบูโวยาชนะคะ เรือของบูโวยาชลำใหญ่เลย สวัสดีค่ะ โอ้โห มี welcome drink ด้วย สวัสดีค่ะโอ้ยมีของกินเพียบเลย ว้าว มีแอร์เย็นมากเลย ว้าว อันนี้คือห้องครัวบนเรือนะคะ ข้างล่างมีห้องนอนใช่ไหม
ห้องนอน
ว้าว จะนอนไหมครับ
ในนี้มีอะไร
โอ้ เตียงใหญ่นอนสบายมาก
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำด้วย มีสี่ห้องนอน มีสี่ห้องนอนเลยนะ ว้าว ชิลินนอนไหมคะ ใครเมาเรือก็คือ <laughs> นอนหลับไปได้เลยนะคะ อ้ายลูกหมูมาแล้ว daddy โอ้ยน่ารักจังเลย
เอาอีกตัวนึงขึ้นมาด้วยไหม
อาชิลีอุ้มมาสิอีกตัวหนึ่งอ่ะอ๋อไอตัวเล็กมากเลยอ่ะ น่ารักไหม
ไม่ต้องอุ้มมา
อุ้ยเขาฉี่ ฉี่แล้วจ้า
ไอ้ยตายละ
ฉี่แล้วจ้า เนี่ยเนี่ย ไอ้อะไอ้อะไอ้อะ โอเค น้องหมูหิวแล้ว ให้น้องกินก่อนเนาะ น้องจะได้อารมณ์ดี น้องอารมณ์ดีเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ เรือออกแล้วนะคะ นี่เรามากันที่เกาะลิงนะคะ
ว่ายน้ำได้เลย ว่ายน้ำได้เลย
เกาะลิง
ว่ายน้ำมา
ลิงมาแล้วโอ้ยเขาว่ายน้ำเป็นด้วยอ่ะ น่ารักไหม
เอออย่าเลี้ยงเยอะมากเลยอ่ะ
ตัวนั้นจะขึ้นเรือแล้ว
ขึ้นเลยแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โห ไม่เคยเห็นลิงว่ายน้ำเลยอ่ะ
แต่ถ้าเข้าไปใกล้เกินเขาอาจจะกระโดดมาขึ้นเรือใช่ไหม
จะขึ้นขึ้นมาไหม
ขึ้นเลย จะขึ้นมากัดเลย
แล้วกลับมั้งกลับไหม
จะกินเนื้อคนลินจะกินเนื้อคน
กลับแล้ว
โอ้มีคนชิลจนหลับไปเลยนะคะ หลับเหรอพี่ ชิลจนหลับเลยเหรอ ฮะ มาถ้าอยากนอนมานอนนี่ลูก กลัวเดี๋ยวตกเรือ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะกัปตัน ข้างหน้าคือ เดี๋ยวเราจะไปลงเกาะคำทำอะไรกันคะ เล่นน้ำกันอ่าเดี๋ยวใครอยากลงน้ำ เราจะไปอ่า snorkel นะคะ ดูปะการังกัน เดี๋ยวไปลงน้ำกัน ไปเล่นน้ำกันเนาะ โอเค ได้เวลาลงน้ำแล้
ไม่ได้เวลาลงน้ำแล้ว
ว อ่ะพี่โน่ไปถอดไปถอดกางเกงลูก
ไม่เอาเชื่อไม่ไหว ไม่ยังไม่ไหว
อ้าวเดดี้พร้อมแล้วเหรอ โอ้
อะไร ใช่อะไรล่ะ
อ่ะ ว้าว โอเค ชิต้า
คนเรือขับเดียว
อ้าว ชิต้าไปแล้ว ว้าว โอ้โห ชิโน่ถอดกางเกงออกมาตัวหนึ่ง
ไม่มี
กางเกงว่ายน้ำอยู่ข้างในถอดกางเกงออกมาตัวหนึ่งครับ
ไม่มีกางเกงว่ายน้ำ
โน่กางเกงมันจะได้ไม่เปียกแม่ไม่มีกางเกงมาให้เปลี่ยนนะ จะใส่ตัวนี้กลับนะ
ฮะ
เออ ไปถอดเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวนี้จะเป็นไอรอนแมนแล้วนะ <laughs>
โอเคมานะ 哎呀，拜拜！哎呀，哎呀，好嗨呀！哎，จิโน่จิโน่สลงไหม
บรรยากาศดีมากเลย
ลงไปตูปลาเลยไปข้างล่างไป มี เยอะไหม
ตรงนี้มีปลาเยอะมากเลยมีอูนิด้วย
อูนิด้วยเหรอ
เอออูนิเยอะมาก
哎呀，拜拜！ชิโน่จับไว้ดีๆจับไว้ดีๆจับไว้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 
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ peaceful มาก และก็มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ยังนอนหลับอยู่ตรงนี้ ยังไม่ตื่นเลย ชิลินลินตื่นหรือยังคะ หนูน้อย มาบนเรือแล้วแบบชิลมาก สบายมาก หลับปุ๋ยเลย
โอ้ย
ตอนนี้นะคะ
สบายมาก เดี๋ยวนี้ก็ happy อ่าใช่ทุกคน happy หมดเลยเย้สร้างภูเขา
โอเค วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตกดินเลย บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ไปแล้ว happy มากๆเลยนะคะ วันนี้มาเที่ยวเมืองไทยใกล้ๆเองนะ แค่ที่พัทยานะคะ สะดวกสบายมากเลยมากับบูโบยาสค่ะ บ๊ายบายจะทำอะไรกันครับ เราจะมา swim with อะไรเอ่ย
Dolphin.
Dolphin ลงไปแล้วนะคะ ชิต้า ชิต้าครับ ฮัลโหลสนุกไหมเป็นยังไงบ้าง
Huh?
So cute. โอเค Kiss kiss kiss. Wow, so cute. <laughs> Oh, dolphin. โอเค ต่อไปตาสองสาวนะ เย้ so cute ชิลลี่ เออเดี๋ยวเขาจะ kiss หนู อืมอ่ะ อืมอ่ะ <laughs> ว้าวเขารักชิลลี่มากเลยอ่ะ <laughs> Kiss kiss อ่า so cute <laughs> บ๊ายบาย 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 dolphin ลูก บ๊ายบาย
บายบาย